นี่ก็อีกใบ โอ้โห เป็นไง ของ High End นะครับ ของ High End High End มันของผมจะหมายความว่าที่คุณภาพของเขาครับ มันเป็นหมวก SRC น้ำหนักค่อนข้างเบานะครับ Arai SRC และ RC อะครับ ภายนอกเป็นแบบไหน ภายในเป็นแบบนั้น นี่คือภายนอกใช่ไหม เดี๋ยวเราจะพาไปดูภายในนะครับ เดี๋ยวเราขออนุญาตนะครับรื้อและล้างก่อนเลย ใบนี้เขามาทำโปรแกรม Full Detailing ทั้งหมด 8 ใบเป็น Full Detailing ทั้งหมดครับ มันมีความพิเศษมีความต่างจากตัวธรรมดาที่เป็น TT 2018 กลุ่มนั้นคือเพิ่งเสร็จเพิ่งจบประกอบเสร็จ แล้วก็ 2 ใบนี้เราต้องการทำแยกไปต่างหากนะครับ เพื่อให้คุณดูนะอ่ะมาดูไปพร้อมๆกันครับผมอ่ะพามาดู นี่เป็นไง สงสัยเนี่ยแหละเจ้าของหมวก <laughs> น้องพึ่ง ตอนเราลื้อออกมาครับ เราก็เจอสิ่งนี้นะครับ อยู่ในส่วนของช่องลมนะครับ มันมีโอกาสเป็นไปได้ครับ ถ้าวันนี้เราไม่ลื้อออกมาล้าง เราจะไม่เจอแบบนี้เลย ดูดิ ดูดิ น้องนี่ท่าทางจะกรอบแล้วนะเนี่ย <laughs> โอเคครับ ให้มาดูคราบสกปรกเฉยๆ ไม่ได้รีจีตคนนี้ก็เหมือนกันครับ อะไรไม่ดีเขาเปลี่ยนแน่นะครับ คนนี้เจ้าของหมวกใบนี้คือแบงค์ครับ แบงค์พีรพงศ์นะครับ คนนี้เขาก็สายสุดเหมือนกันนะครับ เขาทำอะไรเขาก็สุดเหมือนกัน ดูหมวกเขาดิ ครับผม Arai SRC นะ ใบนี้น่าจะมีในประเทศไทยนี่น่าจะมีแค่ประมาณ 3-4 ใบเท่านั้นครับ มีไม่เยอะกว่านี้หรอกนะครับ ตรงนี้ก็เป็นคราบสกปรกที่มันฝังลึกครับ แล้วก็จะออกแข็งๆหน่อยนะครับ ก็จัดให้ครับ ไม่เป็นไรนะครับ ได้หมด ได้หมด ได้หมดนะครับ เนี่ย ถ้าไม่รื้อออกมาคือเราไม่มีโอกาสที่จะได้ทำอะไรแบบนี้เลยนะครับ ในนี้ใต้นี้ก็เต็มไปหมดเนี่ย เดี๋ยวทำให้ได้ครับ ไม่ยากครับ แต่ทุกอย่างอะครับที่ผมดูอะไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงเลยนะ ตรงนี้เราขออนุญาตรื้อออกมานะสำหรับ Arai ที่รุ่น 7X ขึ้นไปนะครับ เพราะว่าตรงนี้จะมีริ้วรอยนะครับ เกิดจากการที่ใช้งานแหละนะครับ ก็มีการปรับผิวให้นะครับ เนียนๆเนียบๆกลับบ้านแน่นอนครับผม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวตอนแข็งเชียไม่เคยเปิดเลยนะเนี่ย โอเค เดี๋ยวงี้ เดี๋ยวชุดนี้ชุดปากนี่เดี๋ยวเราขอรื้อออกมาอีกดีกว่า เพราะว่าเราต้องการทำความสะอาดใต้นี้ครับ ดูจากฝุ่นตรงร่องนี้แล้วนะ ไม่สะอาดแน่นอน โอเคครับ หมวกสวย นี่ไง Arai RC และ SRC ข้างนอกคือเป็นแบบนี้ มีลายคาร์บอนแบบนี้ แล้วข้างในก็เป็นแบบนี้แหละครับ เนี่ยครับ มันทรงคุณค่า เอางี้ดีกว่า โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเรา clean up กันเลยดีกว่าครับผม มา เรากำลังจะเริ่ม PCS ครับ Arai SRC สังเกตดีๆ เรื่องของมิตินะครับ เพราะว่าอะไร ด้านในอะครับจะเป็นผ้าคาร์บอนเนาะแล้วค่อนข้างที่จะเป็นลายสวยงะสวยมากนะครับ เป็นลาย F1 นะครับ Arai SRC นะครับกับ RC เนี่ยจริง ๆ แล้วเป็นคาร์บอนลายผ้าเดียวกันนะครับ เป็นหมวกที่มีคุณภาพเยอะมากดีมากนะครับ เป็นหมวกที่น้ำหนักเบาแต่เหนียวมาก เป็นหมวกที่น้ำหนักเบาและแพงมากครับ แพงเพราะว่าคุณภาพเขานะครับ หมวก <coughs> มันจึงต้อง มีการทำที่ใช้ความระมัดระวังอย่างสูงนะครับ จริง ๆ กับทุกใบอะครับมันคือสูงอยู่แล้วนะครับ ใช้ความระมัดระวัง ทุกๆใบที่เข้ามาทำกับเราอะครับ ไม่ว่าจะเป็น หมวกถูก หมวกแพง หมวกแบรนด์อะไรก็ได้ครับ มาตรฐานเดียวกันหมดนะครับ เครื่องขัดที่ใช้นะครับ ก็จะเป็นเครื่องขัดตัวเดียวกับทุกโปรแกรมเลยนะครับ เราใช้เป็น LHR 75E ครับ แล้วก็ Rupes iBit Nano นะครับ ไปถึงครับเครื่องขัดสายอ่อนของ Max Shine นะครับ ซึ่งตัวนี้ครับ Rupes ไม่ผลิต ถ้าผลิตผมก็ต้องเอานะครับ และยาขัดที่ใช้ครับจะต้องเป็น Sonax คัตแม็กครับ 0406 ครับ Uno Pure และ Uno Protect ตัวนี้ครับจะมีการสลับกัน อาจจะสลับกันได้เพราะว่า เขาอาจจะต้องโดน Protect ก่อนนะครับ เพราะ Protect ยังมีค่า Polish แต่ถ้าจบได้ที่เพียวให้จบที่เพียวเลย เพราะว่าเราต้องการ coat เซรามิกลงไปนะครับ โรตารี่นะครับของ Rupes เนี่ยจะต้องใช้กับเครื่องนี้เท่านั้นครับ แล้วหัวขัดสายอ่อนตัวนี้ฟองน้ำตัวนี้ยังเป็นตัว soft นะ นิ่มแต่แน่นนะครับ พอเอาคราบออกได้แต่ไม่หมดแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นมันดีกว่าครับ ดีกว่า ใต้นี้นะครับ ใต้นี้เราขออนุญาตรื้อออกเพราะว่าเนี่ยคุณดูสิ คุณดูสิ เห็นไหม เห็นไหมพอเรายกออกมาเราก็จะเห็นริ้วรอยเห็นอะไรอย่างเงี้ยครับ เยอะตรงเนี้ยเป็นตำแหน่งที่ยังไงก็ต้องโดนอยู่แล้วนะครับ การเปิดปิดชิวใช้นิ้วก้อยใช้นิ้วโป้งข้างซ้ายเนี่ยครับ ยังไงตรงนี้ก็ต้องมีรอยครับ เพราะฉะนั้นก็ถอดมาเพื่อปรับผิวดีกว่า จะได้เนียนๆนะครับ ลองด้านบนนี้โอเคครับผม ตรงนี้เรา ถอดทำความสะอาดประกอบกลับไปแล้วก่อนจะ PCS เพราะเรามองหลายรอบแล้วเราทำหลายรอบแล้วเราว่าการปรับผิวบนผิวหมวกยังไงก็ดีกว่าครับ ยังไงก็ดีกว่าที่ออกมาถือมือแต่ฝาข้างมันเป็นความจำเป็นครับเราก็ต้องทำไปตามนั้นนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเราค่อยๆ calibrate ก่อนนะครับแล้วจะจบที่ตัวไหนเขาชอบอะไรเดี๋ยวเราจะมาบอกให้ฟังตอนท้ายคลิปนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูกัน เสร็จจบพร้อมส่งมอบครับผม Arai SRC TT 2018 ครับ ใบนี้เป็นหมวกของคุณพิรพงศ์นะครับพิรพงศ์แวนแวนนะครับ ซึ่ง อากับหลานนะครับ ใส่หมวกสเปคเดียวกัน เดี๋ยว ฮั่นแน่ กลุ่มนี้เขาเป็นอย่างนี้ครับ ส่วนใหญ่เขาจะชอบใส่อะไรที่เป็นของ high-end แบบนี้จริง ๆ นะครับ เป็น peak wave มากที่ เอาอย่างนี้ดีกว่า พูดง่าย ๆ เลยนะ สุด จบ เราอย่าพูดคำว่าเราจะไม่ไปถึงคำว่าแพงหรือแบบอะไรแบบเยอะแยะกว่านั้นนะครับ เราบอกว่าสุดดีกว่า คือ Arai SRC เนี่ย มันสุดยังไงก็ดูดิ เฮ้ย นี่มันคือหมวกคาร์บอนนะ คาร์บอนของ Arai ราคาแพงครับ ราคาสูงมากนะครับ แต่เขาใส่ขี่กันทั้งกลุ่มอ่ะ เอางี้ดีกว่าครับ ง่ายๆ เนาะ Arai TT 2018 นะครับไอ Isle of Man เนี่ย Isle of Man เนี่ย มันเป็นรายการแข่งที่มีคนเสียชีวิต อยู่ทุกปี ในทุกๆปีจะต้องมี แต่ผมไม่มั่นใจว่าทุกปีหรือเปล่านะ ข้อมูลอาจจะผิดเพี้ยนไปบ้างนะ แต่เป็นรายการที่มีคนเสียชีวิตมากที่สุดนะครับ เขาเป็น Limited Edition ที่ผลิตมา เหมือนกับครบรอบรายการแข่ง 10 ปีใช่ไหมครับ ที่เป็น SRC เลยในเอเชียตะวันออกนะครับ เอเชียบ้านเราเนี่ยแหละ ในเอเชียเกาหลีญี่ปุ่นนู่นนี่นั่นนะครับ ในโซนเอเชียตะวันออกเนี่ย มีแค่เพียง 10 ใบครับ แต่อยู่ในไทยแล้วประมาณ 4 ใบนะครับ ตอนนั้นนะครับ เป็นตอนที่ เอาของเข้ากันเองนะครับ ตอนนั้นนะ เอาของเข้ากันเอง พวกเราบินกันเอง หิ้วกันเอง ไปกันเองทำกันเอง สนุกมากนะครับ เมื่อตอนปี 2018 นะครับ ผมยัง ขายหมวกกันน็อกอยู่นะครับ เป็นช่วงที่ ชีวิตสนุกมาก ไม่ค่อยได้ทำหรอกงานอะเดือน ธันวา เดือนมกรานะครับ ขี่รถจนคนที่บ้านต้องขอร้องให้มึงหยุดขี่บ้างเถอะ อยู่บ้านบ้างเถอะ2 เดือนอยู่บ้านประมาณอาทิตย์หนึ่งอะ <laughs> ประมาณนั้นนะครับ เพราะว่า กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ชอบขี่รถนะครับ และเป็นสาย circuit ด้วย อะไรที่เป็น2ล้อคือพี่เขาเล่นหมด เล่นหมด อะไรที่มีล้ออย่างนี้ดีกว่า คือเล่นหมด4ล้อก็เล่นนะครับ แต่ส่วนใหญ่จะเน้นไปทาง2ล้อมากกว่า Arai SRC ใบเนี้ยคุณสังเกตจากในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ มันจะมีความฉ่ำมากนะครับแลกเกอร์ของ SRC ของ RC ผมว่าไม่เหมือนกัน เท่าที่ผมดู เท่าที่ผมลองสังเกตดูนะครับ จากหมวกโมเดลทั่วไป ทั่วไปคือเป็นตัวท็อป เรานับที่ตัวท็อปนะ โมเดลตัวท็อป ผมว่าเขายังไม่ฉ่ำเท่านี้ อันเนี้ยพอทำแล้วจบแล้วอะมันเห็นได้เลยว่ามันฉ่ำมาก โคตรโคตร ฉ่ำ gloss สวยและรายละเอียดดีมาก ใบนี้เข้ามาทำโปรแกรม Full Detailing ครับ ตั้งต้นตั้งแต่การรื้อล้างตรวจสอบอะไหล่ เช็คทุกสิ่ง PCS T Step Ceramic Coat 3 Step Infrared Ozone จบส่งงานนะครับ หลายขั้นตอนมากๆสำหรับโปรแกรมนี้นะครับ โปรแกรมนี้ใช้เวลาทำตอน1ใบคือ 4 วันนะครับ เพราะว่ามันจะต้องทิ้งให้นวมแห้งอย่างแรกเลย อย่างที่2เลยนะครับ ต้องทิ้งให้เซรามิกเขาเซ็ตตัวดีๆ ถึงจะส่งกลับได้นะครับ ลูกค้าครับ สามารถจองคิวโดยการที่เอาหมวกมาไว้ที่เรานะครับ หรือนะครับ เราไม่รับการโอนเงินล่วงหน้านะครับ เพราะว่าเราไม่ชอบวิธีนั้นนะครับทำจบทำเสร็จแล้วก็ค่อยว่ากันนะครับ ในส่วนของอะไหล่บางตัวที่จะต้องเปลี่ยนนะครับ ก็แจ้งราคาตามจริงนะครับ นอกเหนือจากค่าโปรแกรมก็จะมีแค่ค่าอะไหล่แค่นั้น แต่ใบนี้ไม่มีเลยทุกอย่างใช้ได้หมดนะครับ แล้วก็ จบสวยๆด้วย โคตรดีนะครับ ไหนมาอุ้มหน่อยดีกว่า Arai SRC ทำจบแล้วโคตรโคตรเห็นผลอะโคตรหายเหนื่อยอะSRC อะคือเป็นแบบนี้ไง เนาะอยากเห็น SRC ที่มีเมทัลลิกเหมือนกัน ยังไม่เจอเลยอะ ยังไม่เจอเลยอะ โอเค งั้นเจ้า Arai SRC ใบนี้ผมขออนุญาตปิดจอไว้เพียงเท่านี้ครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ